สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ HYPER PIXEL นะครับ กับผมชาติ HYPER PIXEL ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่งานเปิดตัวนะครับ เป็นระดับของ Southeast Asia เลย เรียกว่า SEA Launch Event ของทาง Xiaomi ซึ่งวันนี้เขามีการเปิดตัวทั้งสินค้าที่เป็นโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ตัวแท็บเล็ต แล้วก็สินค้าอุปกรณ์ IoT ยกกันมาเปิดตัวเรียกว่าโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่งเป็น 10 ตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีคุณแบมแบมเป็น Asia Brand Ambassador ของเขาด้วย ซึ่งวันนี้ก็เรียกว่าแฟนๆของแบมแบมมากันเพียบเลย ตอนนี้ข้างหลังผมที่เห็นตรงนี้นะ นี่ทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็น display ตัวอย่างบางส่วนของทางสินค้า IoT ของ Xiaomi ที่มาเปิดตัวในงานวันนี้นะครับ ซึ่งเขาพยายามจะเน้นนวัตกรรมในส่วนของตัว Mijia Application นะครับ ซึ่งเขาต้องการจะให้ส่งเสริมว่าไอ้เจ้าตัว Mijia Application เนี่ยมันสามารถเอามาใช้งานในลักษณะของการเป็น smart home แบบ AIoT นะครับในโลกอนาคตได้เลยอย่างเต็มที่ ซึ่งพวกนี้สามารถ control ผ่านตัวแอปพลิเคชันของ Mijia หรือ Xiaomi Home อะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูสินค้าในงานดีกว่ามีอะไรน่าสนใจอีกบ้างไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ครับที่อยู่ข้างหน้าของเรานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าแบบระบบ AI นะครับ ซึ่งสามารถใช้แอปของทาง Mijia นะครับในการ control แอปพลิเคชันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซักผ้าฝาลืมปิดน้ำล้นอะไรใดๆเนี่ยเขาจะมีการแสดงสถานะตรงนี้จะมีเป็นฝาป๊าบนี่ข้างในเนี่ยจะจุได้ผ้าสูงสุด 10.5 กิโลน่าสนใจนี่เนี่ยนะ ซึ่งตัวนี้ราคาจะจำหน่ายนะ 9,400 กว่าบาทเท่านั้น ราคานี้ในท้องตลาดมันไม่มีระบบ AI แต่ตัวนี้มีระบบ AI และสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน น่าสนใจมากๆครับเดี๋ยวไปดูสินค้าอื่นดีกว่าครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่บริเวณด้านหน้าของ TV เครื่องสวยกับนี่พรีเซนเตอร์สาวสวยของเรานะ ซึ่งอันนี้นะครับเป็น Xiaomi TV A Pro 75 นิ้ว 2025 นะครับ จะเห็นว่าหน้าจอของเขาเป็นแบบขอบแบบ seamless นะ bezel เนี่ยน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยเป็นโลหะด้วยนะ เสริมความแข็งแกร่งในขณะเดียวกันดีไซน์เนี่ยก็เรียบหรูดูดี แล้วก็สีเนี่ยออกมาสวยมากนะครับเป็นสีแบบ HDR นะ เพราะว่าตัวนี้เขาให้สีกันมาระดับเป็นพันล้านสีเลยทีเดียว สวยมากๆครับที่สำคัญที่สุดเขามีหลายไซส์ด้วยนะเขามีไซส์เล็กกลางใหญ่ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ของเขา ซึ่งตัวนี้ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 14,995 บาทเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับตรงนี้ที่เราเห็นนะครับเราจะเห็นว่ามีตั้งแต่นี่เลยครับเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับรวมไปถึงกล้องวงจรปิดนะครับตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศหรือ Air Purifier นะครับซึ่งเขามีหลากหลายไซส์หลากหลายรุ่นหลากหลายขนาด ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับและรองครับว่าแรงดูดดีแน่นอน แล้วก็ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานภายในบ้านหรือในห้องโถงขนาดใหญ่ได้ด้วยนะตัวนี้ราคา 6,995 บาท นี่เห็นอะไรไหม อันนี้ที่อยู่ข้างบนหัวของผมนะครับ ตัวนี้คือ Mijia นะครับ ตัว Air Conditioner Pro Eco Inverter ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันของทาง Xiaomi ได้อย่างเต็มระบบเลยนะครับ สมมติออกจากบ้านแล้วจะเจอบ่อยใช่ไหมลืมปิดแอร์ตันแตนค่าไฟพุ่งกระฉูด ตัวนี้สั่งปิดจากแอปพลิเคชันได้เลยครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต หรือปรับอุณหภูมิหรือควบคุมการทำงาน ผมเองก็ลืมบ่อยนะสงสัยแอร์ตัวหน้าต้องปรับเป็นตัวนี้ละ ตัวนี้ราคา 8,990 บาท และตอนนี้นะครับที่เราเห็นจอคอมอยู่ตรงด้านนี้นะครับ นี่เป็นจอคอม Xiaomi 4K Monitor A27 UI ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งตัวนี้เป็นจอ 4K ขนาดใหญ่ 27 นิ้ว แต่ที่สำคัญที่สุดนะ ตัวนี้เห็นเลยไหมเห็นเลยไหมเห็นเลยไหมเฮ้ย ฐานมันหมุนได้ด้วยเว้ยเฮ้ย ปรับเอียงปรับแนวตั้งแนวนอน ตัวนี้สามารถใช้งานได้ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ยังให้สีสันนะนี่เหลือบซ้ายเหลือบขวาเนี่ยโอ้โหสีแทบจะไม่ค่อยมีความแตกต่างเลย นี่หน้าจอเป็นแบบ backlight ด้วยนะ ไม่ได้เป็นแบบ Liquid TFT นะ สายคอนเทนต์สายตัดต่อสายทำภาพเนี่ยตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้ราคา 9,590 บาทเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นก็จะมี power bank ครับ ตัวนี้เป็น power bank ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น Xiaomi Power Bank 20,000 Integrate Cable ซึ่งเขาจะมีสายเนี่ยซ่อนมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว มันเป็น Type C ไม่ต้องพกสายยุ่งยาก นอกจากนั้นยังเสียบ Type C และ USB Type A ได้ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบเสียบสายเท่านั้นนะ ราคาจะจำหน่ายเพียง 790 บาท ไม่แพงครับ แล้วก็ยังมีเจ้าตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าตัว Xiaomi 33 วัตต์ Magnetic Power Bank 10,000 มิลลิแอมซึ่งตอนนี้คุณเห็นไหมตรงนี้จะมีการชาร์จแบบ wireless 33 วัตต์ได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ราคาจะจำหน่ายเพียงแค่ 1,000 ต้นๆเท่านั้นครับ น่าสนใจมากๆ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเครื่องดูดฝุ่นนะครับของ Xiaomi ตัวนี้คือ Xiaomi Robot Vacuum S40 ครับ ซึ่งตัวนี้ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ตัวนี้เป็นถังดักเก็บฝุ่นครับ เป็น tower ของเขาโดยเฉพาะ พอเมื่อใช้งานเสร็จเนี่ยเขาจะกลับมาชาร์จแบตนะครับ ที่ตัวนี้อัตโนมัติเลยครับ ที่สำคัญที่สุดมันมีแอปพลิเคชันของทาง Mi Home แล้วก็ Mijia นะครับ สามารถใช้งานตั้งเวลาแล้วก็ทำการออกมาทำความสะอาดอัตโนมัติตามเวลาหรือตามรอบที่เราต้องการเนี่ยได้เลยถือว่าสะดวกมากๆครับเขามีด้วยกันถึง 3 รุ่นเลยทีเดียวครับ ซึ่งเปิดตัวในงานวันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ราคาจะจำหน่ายแค่หลักพันเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิด ตอนนี้นะครับเราอยู่กันบริเวณด้านหน้าของเจ้าตัวตู้เย็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Mijia ที่เปิดตัวในงานนี้นะครับนี่คือ Mijia Refrigerator Cross Door ตัวนี้ 510 ลิตรนะครับแล้วถ้าเกิดเราเปิดเจ้าตัวตู้ของเขานะครับเปิดออกมาว้าวเห็นไหมพื้นที่การจัดเก็บของเขาเยอะมากรองรับคนระดับครอบครัวได้เลย ตรงนี้สามารถใส่ของใส่น้ำขวดใหญ่ๆได้เยอะแยะ ตรงนี้ก็จะมีชั้นเก็บของแบบแยกช่องนะครับในเรื่องของอุณหภูมิต่างๆ เราสามารถกำหนดโซนว่าจะตั้งอุณหภูมิอย่างไรสิ่งสำคัญที่สุดหน้าจอของเขาตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะครับซึ่งจะแสดงสถานะการทำงาน ถ้าเกิดลืมปิดตู้ของตู้เย็นปิดไม่สนิท หรือมีการทำใด ๆ ที่มันผิดปกติจะมีการแจ้งสถานะการทำงานในแอปพลิเคชันครับเปิดตู้มาเห็นว่าพื้นที่ของมันนั้นจะเชื่อมต่อกัน โดยที่ซีกด้านบนกับซีกด้านล่างนั้นจะทำงานแยกกันนะครับสามารถเลือกอุณหภูมิที่แตกต่างกันได้ด้วย ในขณะเดียวกันข้างล่าง นี่เห็นไหมตอนนี้เขาแช่ไอติมเลยนะคุณ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีช่องเก็บขนาดใหญ่สามารถ modify ได้ตามใจชอบ แต่ละช่องเนี่ยพื้นที่การเก็บลึกมากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเห็นว่าสามารถรองรับการเก็บระดับครอบครัวได้ ราคาจัดจำหน่ายของเขาก็ไม่สูงมากนะครับ อยู่ที่ 12,495 บาท เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน แล้วก็ในเรื่องของการขนส่งไม่ต้องกลัวครับ แค่สั่งในออนไลน์อย่างเดียวเดี๋ยวส่งไปถึงที่บ้านครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับหน้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้ Redmi Pad 2 นะครับ ตัวนี้มีคีย์บอร์ดเฉพาะรุ่น มีปากกาเฉพาะรุ่นของตัว Redmi Pen Tab หน้าจอของเขาตัวนี้มาระดับ 11 นิ้ว มีความละเอียดอยู่ที่ 2.5K เป็น Crystal Clear Display นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้ขอบ bezel ก็ถือว่าบางมากๆ เป็นโลหะนะครับ เป็น Unibody นะครับ เพราะฉะนั้นไร้รอยต่อแล้วก็แข็งแรงทนทานแน่นอน ตัวกล้องเนี่ยเขาจะอยู่แนวนอน เพื่อให้เรารองรับกับการประชุมออนไลน์นั่นเองครับ ยังมาพร้อมกับลำโพงนะครับ 4 ตัว ซึ่งลำโพง 4 ตัวเนี่ยเรียกว่า Immersive Sounds นะครับ ก็คือได้เสียงที่มีการผสมผสาน แล้วก็มีทรงพลังมากๆ นอกจากนั้นตัวนี้ยังมาพร้อมกับ Advanced Helio G100 Ultra แบตเตอรี่ 9,000 มิลลิแอมนะครับ แถมนอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการ synchronize นะครับระหว่างเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งพอเมื่อคุณใช้สินค้าของทาง Xiaomi 2 ตัวแบบนี้นะครับ มันสามารถ sync ในเรื่องของการเชื่อมต่อการโทรเข้าโทรออกการใช้งานออนไลน์รวมไปถึงการพิมพ์โน้ตพิมพ์ต่างๆ สามารถข้าม device กันได้ ใครที่สนใจนะครับ ราคาจัดจำหน่ายมันอยู่เพียงแค่ 6,900 กว่าบาทกับ 5,900 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดใครที่ซื้ออีกรุ่นหนึ่งราคาประหยัดลงไป 1,000 ตัวนั้นจะเป็นรุ่น Wi-Fi ไม่ใช่รุ่น cellular นั่นเองครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ชวบเห็นอะไรไหมฮะ เห็นอะไรไหมฮะ นี่สวยงามนะครับ นี่เป็นโทรศัพท์มือถือของ Redmi Note 14 Series นะครับ Redmi Note 14 Pro 5G ครับ และที่สำคัญที่สุดเห็นอะไรไหมฮะ นี่แวบๆ ตัวนี้เป็นลายเซ็นของแบมแบม นี่เขาเป็น ambassador ของทาง Xiaomi ตอนนี้อยู่นะ และที่สำคัญที่สุดเป็นสีพิเศษนะครับเขาเรียกว่าสี Sand Gold ครับเพราะให้สีเป็นประกายที่สวยงาม หน้าจอนั้นเป็นขนาดความละเอียด 1.5K 120 Hz ซึ่งตัวนี้ได้ True Flash นะครับหรือ Eye Care Display นะครับเพราะฉะนั้นป้องกันเรื่องการถนอมสายตาได้อย่างดีใช้งานได้เป็นระยะเวลานานๆเลย แล้วก็กระจกเนี่ยเป็น Corning Gorilla Victus 2 นะครับซึ่งให้ความแข็งแกร่งของการป้องกันรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างดี แต่ขอบเนี่ยจะเป็นขอบโค้งนะขอบโค้งแต่ด้านบนด้านล่างจะไม่ได้เป็นขอบโค้ง bezel ค่อนข้างบาง มีตัวไมโครโฟนนะครับมีตัวลำโพงทั้งด้านบนและด้านล่าง แล้วก็มีตัวใส่ซิมการ์ดอยู่ด้านล่างแบบนี้เป็น USB Type C ชาร์จเร็วด้วยนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะมีกล้อง 200 ล้านพิกเซลเป็น Pro Grade AI Camera System นะครับแล้วก็มาพร้อมระบบกันน้ำกันฝุ่นกันละอองที่ IP68 นะครับซึ่งสามารถป้องกันทั้งฝุ่นและน้ำได้ นอกจากนั้นตัวนี้ยังเป็น MediaTek Dimensity 7300 Ultra นะครับก็เรียกว่าเพียงพอใช้งานไม่ค่อยมีอาการร้อนแล้วก็เล่นเกมได้สะดวก ตัวนี้ชาร์จ Turbo Charging 45 วัตต์นะครับโดยที่มีแบตเตอรี่อยู่ภายใน 5,110 มิลลิแอม ราคาตัวนี้อยู่เพียงแค่ประมาณหมื่นนิดๆเท่านั้นครับ แต่ถ้าตัวที่ราคาประหยัดลงมาอีกจะเป็น Redmi Note 14 เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ แวบอันนี้ละครับนี่คือรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจจะเห็นว่ากล้องเขาจะน้อยกว่านะครับ ซึ่งตัวนี้คือ Redmi Note 14 ตัวนี้นะครับจะมีสเปคที่drop ลงมานะครับ ตัวนี้เป็นสี Sand Gold แต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบ Limited Edition ตัวนี้จะไม่มีลายเซ็น หน้าจอเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบขอบโค้งนะครับ เป็นขอบแบนทุกด้าน แต่ตรงปลายขอบจะเป็น 3D มนๆ นิดๆ แต่จะไม่มากนะครับ ตัวนี้เป็น Corning Gorilla Glass 5 ยังได้หน้าจอนะครับ 120 Hz นะครับ ตัวนี้มีระบบถนอมหน้าจอ นอกจากนั้นก็จะเห็นว่ามีลำโพงนะครับ ข้างล่างและข้างบนเหมือนกัน แต่ตัวนี้มีแจ็ค 3.5 ให้มาด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวซิมการ์ดใส่ด้านล่าง USB Type C ในขณะเดียวกันตัวนี้นะครับมีกล้องนะครับแบบ AI Camera System 108 เมกะพิกเซลนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตัวนี้fast charge อยู่ที่ 33 วัตต์ครับในขณะเดียวกันครับตัวนี้เป็น MediaTek Helio G99 Ultra นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจตัวไหนนะครับก็สามารถไปหาซื้อนะครับได้ที่โชว์รูมแล้วก็ผู้ให้บริการนะครับอุปกรณ์สินค้า IT แล้วก็ผู้ให้บริการด้านของคลื่นโทรคมนาคมทุกยี่ห้อเลยนะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดใครไปซื้อพร้อมโปรการใช้บริการรายเดือนเนี่ยก็ราคาพิเศษถูกลงไปอีกครับรวมไปถึงใครที่สั่งซื้อช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ของแถมและโปรโมชั่นอีกมากมายจากทาง Xiaomi ไปด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับผมวัชรศรีแล้วก็ชาว HYPER PIXEL ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอกาสหน้าจะกลับมาเจอกับอีเวนต์ดีๆแล้วก็การเปิดตัวสินค้าดีๆที่น่าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆพวกเราโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายไปละ HYPER PIXEL